สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการใช้งาน Nova นะครับ เป็น เอ ไอ ที่ช่วยสร้างวิดีโอสั้นในรูปแบบ faceless นะครับ วิดีโอสั้นจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ วิธีใช้ Nova ก็ง่ายๆนะครับมันจบสมบูรณ์ในตัวมันเองนะครับ เริ่มต้นจากการที่เราต้องหาไอเดียสำหรับการสร้างวิดีโอก่อนใช่ไหมครับ ก็ใน หน้าแรกนะครับ แท็บแรกก็จะอยู่ที่แท็บไอเดีย เราก็จะมาใส่หัวข้อ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรา หรือว่าช่องที่เราต้องการจะจะจะใส่วิดีโอลงไปนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าผมทำช่องเกี่ยวกับประเทศไทยนะ ผมก็อาจจะใส่คำง่ายๆ เช่นคำว่าไทยแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็มาเลือก เอ ไอ โมเดล นะครับ มีให้เลือก สาม ค่ายหลักด้วยกันนะครับ จี พี ที Claude เป็นตัว Sonnet นะครับ แล้วก็ Gemini ก็ทั้งหมดก็จะเป็นตัวท็อปของแต่ละค่ายนะครับ จากนั้นก็สามารถมาเลือกภาษานะครับ ซึ่งก็จะมีภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ สามารถทำคอนเทนต์ได้ สอง ภาษานะครับ พอเอ่อเลือกตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกด generate แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว Nova เขาก็จะแนะนำไอเดียของคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับตัวหัวข้อที่เราใส่เข้าไปขึ้นมาให้ สิบไอเดียนะครับ ก็ลองลงมาเลือกดูนะครับ ถ้าสนใจตัวไหนก็สามารถที่จะคลิกเครื่องหมายลูกศรเนี่ยนะครับ เพื่อให้ไอไอเดียตรงนั้นนะครับ มันเข้ามาอยู่ในช่องไอเดียในแท็บของสคริปต์ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ มาเลือกความยาวนะครับ ความยาวของตัวสคริปต์นะครับ จะเห็นว่าหัวข้อแล้วก็ เอ ไอ โมเดล แล้วก็ภาษาเนี่ยมันจะมันจะถูก กรอกไว้แล้วเหมือนที่เราเลือกแต่ทีแรกนะครับ ความยาวก็จะมีให้เลือก สอง แบบก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำกับ สองร้อยห้าสิบ คำนะครับ ถ้ามาดูคำอธิบายก็เขาจะบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คำก็จะประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีนะครับ หรือบางทีอาจจะ หนึ่ง นาทีนิดๆนะครับ ส่วน สองร้อยห้าสิบ คำก็จะประมาณ หนึ่ง นาทีครึ่ง หรือว่าอาจจะมีเกินบ้างนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นเราสามารถที่จะมาระบุ call to action นะครับ หรือว่าเป็นประโยคปิดท้ายสำหรับ คลิปวิดีโอของเราได้ด้วยนะครับ อย่างของผมช่องภาษาไทยก็ช่องประเทศไทยครับผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบกดติดตามไว้ดูได้เลยนะครับ อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็สามารถที่จะกด generate แล้วก็รอสักครู่ เดี๋ยวเขาจะเขียนสคริปต์ขึ้นมาให้ครับพอได้สคริปต์แล้วก็เช่นเคยนะครับ เราลองอ่านดูนะ ถ้าเกิดว่าเราชอบเราก็สามารถที่จะกดปุ่ม ลูกศรเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเริ่มสร้างเสียง แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบเราสามารถที่จะคลิก regenerate ได้ใหม่นะครับ สมมติว่าผมโอเคกับตัวสคริปต์นี้นะ ผมก็จะคลิกลูกศรปึ้งแบบนี้นะครับ ก็จะมาที่หน้าของการสร้างเสียงนะครับที่แท็บ voice ตรงนี้นะครับ ในช่องนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาจัดการ edit ตัวสคริปต์ได้ด้วยนะครับ มาแก้ไขสคริปต์ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะอย่างเช่นเราจะใส่คำพูดบางอย่างลงไป เช่น อย่างผมอาจจะบอกว่าเคยสงสัยไหมครับ แบบนี้นะครับ ใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปในสคริปต์ได้ด้วยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะจะมีการระบุสไตล์เสียงได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะ เขียน instruction ให้กับเสียงได้ เช่นให้ให้ใช้เสียงที่มีความเป็นกันเอง ใช้เสียงที่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่เราออกแบบ หรือว่าถ้าไม่รู้จะใช้เสียงไงก็ปล่อยเป็นออโต้ไปได้เลยนะครับ ระบบเนี่ยเขาก็จะจัดการระบุสไตล์ของเสียงที่เหมาะสมกับคอนเทนต์หรือว่าสคริปต์ของเราให้มากที่สุดโดยอัตโนมัติเองอยู่แล้วนะครับ จากนั้นด้านล่างก็จะมีให้เลือกเสียงบรรยายเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้ว่าควรจะใช้เสียงไหนดีก็ลองเปิดฟังดูก็ได้นะครับ ลองเนี่ยกด play แล้วมันก็จะมี
สวัสดีค่ะ นี่คือเสียงของฉัน
อ่ามีเสียงของเอ่อตามชื่อเนี่ยให้ฟังนะครับ ซึ่งเสียงตรงนี้เราก็ใช้เป็นตัว Gemini ที ที เอส นะครับ ก็เป็นเสียง voice ที่เรียกได้ว่าดีที่สุดแล้วนะครับในในตอนนี้นะ อย่างผมอาจจะเลือกเป็นตัวนี้อ่าโอเคผมพอผมเลือกได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมากด generate ตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถบันทึกการตั้งค่าไว้ได้ด้วยนะครับ มันก็จะบันทึกเสียงที่เราใช้นะครับ เช่นเดียวกันในหน้าสคริปต์มันก็สามารถบันทึกการตั้งค่าต่างๆไว้ได้ด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็มากด generate ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะได้เสียงตามที่สคริปต์ของเรา ระบุไว้นะครับ โอเค สร้างเสียงเสร็จแล้วลองมาเปิดฟังดูได้นะครับ
เคยสงสัยไหมครับว่า เทศกาลต่อยมวยในน้ำกันอย่างไร
ลองเปิดฟังเสียงจากตรงนี้ดูได้ แล้วก็เลื่อนเลื่อนฟังดูตามวินาทีที่เราต้องการได้นะครับ เช่นเคยถ้าเกิดว่าเราโอเคกับเสียงนี้แล้วเราก็กดปุ่มลูกศรเพื่อไปสู่ขั้นตอนต่อไปในการสร้างวิดีโอนะครับ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ชอบก็สามารถที่จะ regenerate ได้นะครับสมมติผมโอเคแล้วผมก็จะกดลูกศรนี้ปึ้งมาที่ส่วนของการสร้างวิดีโอนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เราเราจะเห็นว่าเสียงที่เราเลือกนะครับ มันก็จะใส่เข้ามาในช่องตรงนี้แล้วนะครับโดยอัตโนมัติ เราสามารถมาเลือกสไตล์ภาพนะครับ ก็คือวิดีโอสั้นที่ได้มันจะเป็นลักษณะของการใช้ภาพนะเป็นสื่อนะครับ สามารถมาเลือกสไตล์ได้ก็มีสไตล์ให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็หรือจะกากบาททิ้งก็คือไม่เลือกก็ได้นะครับ แล้วก็บันทึกการตั้งค่าก็ได้เช่นกันนะครับ ก็สำหรับการสร้างวิดีโอด้วย Nova นะครับ จะใช้ทั้งหมด สิบ เครดิตนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังว่าเราจะดูเครดิตของเราตรงไหนยังไงนะครับถ้าเราเลือกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะมากด generate ตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างวิดีโอได้เลยนะ หลังจากกด generate นะครับวิดีโอเนี่ยก็จะใช้เวลาหลายนาทีในการสร้างนะครับ ก็อย่าเพิ่งปิดเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับ อาจจะไปทำอย่างอื่นได้แต่ว่าขอให้เปิดเบราว์เซอร์ตรงนี้ทิ้งไว้นะครับ จนกว่าวิดีโอมันจะขึ้นมาตรงนี้ให้เราเห็นนะ อ่าวิดีโอขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ปุ่มยังไม่กลับมา แต่ว่าเราสามารถที่จะมาลองเล่นวิดีโอดูได้เลยนะครับ
เคยสงสัยไหมครับว่า เทศกาลต่อยมวยในน้ำกันอย่างไร ใช่แล้ว ทุกปีที่เชียงใหม่จะมีเทศกาลต่อยมวย
ประมาณนี้นะครับวิดีโอที่ได้นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกดาวน์โหลดวิดีโอลงมาที่เครื่องนะครับ แล้วก็เอาไปอัปโหลดได้เลยนะครับ สุดท้ายแท็บสุดท้ายคือ Metadata นะครับ ก็เป็นแท็บที่เอาไว้ generate title แล้วก็ description นะครับ จากตัว script เนี่ยนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ title กับ description ก็ก๊อปไปแล้วก็เอาไปโพสต์ได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับ ทางมุมขวาบนนะครับจะมีปุ่ม member นะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่บัญชีของฉันนะครับ ก็จะเห็น ข้อมูลที่เรา sign up นะครับหรือว่าลงทะเบียนมานะครับเราก็จะเห็นจำนวนเครดิตที่มีอยู่ด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าเวลา generate วิดีโอแต่ละครั้งมันจะใช้ สิบ เครดิตเนาะถ้าเกิดว่าเครดิตตรงนี้หมดมันก็จะ generate หรือว่าสร้างวิดีโอเพิ่มไม่ได้นะครับ ก็สามารถมาที่เมนูซื้อเครดิตตรงนี้นะครับแล้วก็ เลือกราคาที่เราต้องการซื้อนะครับ คลิกซื้อเครดิตก็จะเห็นเลขบัญชีนะครับ ก็สามารถโอนชำระ แล้วก็คลิกที่แจ้งชำระไปทางไลน์นะครับ แล้วก็ส่งสลิปไปทางไลน์แล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ นอกจากนั้นตรงจะมีเมนูบันทึกการใช้เครดิตตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเออเรามีการใช้เครดิตไปตอนไหนนะครับในการ generate วิดีโอนะครับ สิบ เครดิตอ่าใช้ไปเมื่อไหร่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคลังวิดีโอนะจะมีวิดีโอที่เราเคยสร้างไว้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ ก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดวิดีโอย้อนหลังที่นี่ที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ Nova ก็ใช้งานประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ช่วยปั้นช่องนะครับ สร้างวิดีโอสั้นให้กับทุกๆคนนะครับ